สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ แอ๊ดดีท่อรถไถซิ่งนะคะ ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้เรามารีวิวสินค้าที่เป็นคอพักไส้ของคูโบต้านะคะ ตระกูล L สินค้าขายดีของเรานะคะทำจากเกรดอย่างดีนะคะ งานเชื่อมเนียนๆสวยๆนะคะ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวโดยการใส่คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ วันนี้เราจะมาใส่แล้วก็ให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ฟังเสียงนะคะ ว่าเสียงจะเพราะขนาดไหนนะคะ เสียงดังฟังชัดแต่ไม่ลั่นนะคะ เสียงนุ่มนะคะ ฟังเสียงเพราะนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ทักเข้ามานะคะ แอดดีท่อรถไถซิ่งนะคะ ศูนย์แปดห้า แปดห้าสาม เก้าสองเจ็ดห้า ศูนย์แปดห้า แปดห้าสาม เก้าสองเจ็ดห้า นะคะ สนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ค่ะ เราจะให้ช่างใส่นะคะ ค่ะ อ่า นะคะ วิธีติดตั้งก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่ท่านถอดหม้อพักเดิมออกนะคะ ค่ะ แล้วก็สวม ติดตั้งกับแป้นเดิมนะคะ น็อตที่ติดมากับรถตัวเดิมนะคะ ใส่ไม่ยากนะคะ ติดตั้งกันง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ คอพักไส้ของเรานะคะ คอมีพักไส้รุ่นนี้ของเรานะคะ อ่า เป็นสินค้าขายดีของแบรนด์ แอ๊ดดีท่อรถไถซิ่งนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะคะ แม่ค้ายินดีบริการ ศูนย์แปดห้า แปดห้าสาม เก้าสองเจ็ดห้า ไอ ดี Line P ภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะคะ พี แปด หนึ่งหนึ่งห้าสองห้าสองห้า นะคะ เจ๊ปิ๋มยินดีบริการนะคะ คูโบต้าตระกูล L นะคะ ทุกรุ่นนะคะ สามสี่สามหก สี่ห้าสี่เจ็ด สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ โอเค ใส่ง่ายๆนะคะ แล้วก็รัดให้แน่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงกันเลยนะคะ ค่ะ เลยนะคะ ค่ะ สำหรับคูโบต้านะคะ กับคอลั่นมีพักไส้นะคะ ของค่ายแอ๊ดดีท่อรถไถซิ่งนะคะสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจทักเข้ามานะคะ สวยค่ะเสียงไม่ดังจนลั่นมากนะคะ เสียงเพราะนะคะ ค่ะสนใจทักเข้ามาแอ๊ดดีท่อรถไถซิ่ง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สาม เก้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สาม เก้า สอง เจ็ด ห้า นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ